กองพลทหารราบที่ 3 ได้ไปติดตามงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ พลตรีบุญศิลป์ พาดกลางผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 ได้ติดตามงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และงานตามนโยบายของกองทัพบก ของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านโชคอำนวยตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬพร้อมกับให้คำแนะนำแนวทางและมอบนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่และสมาชิกศูนย์โครงการในการดำรงการสืบสานกิจกรรมตามพระราชเสาวนีด้านการรักษางานด้านศิลปาชีพและคุณค่าหัตถศิลป์ไทยต่อยอดองค์ความรู้และวัฒนธรรมการทอผ้าไปสู่เยาวชนพร้อมทั้งดูแลสมาชิกให้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดี นอกจากนี้ยังได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติให้กับราษฎรที่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการใช้เป็นพื้นที่จัดตั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านโชคอำนวยเพื่อให้เยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนรุ่นใหม่ๆได้สืบสานต่อยอดรักษางานด้านศิลปาชีพวัฒนธรรมในการทอผ้าการจักสานผ้าปักพร้อมทั้งจะร่วมก้าวไปสู่การพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นบนพื้นฐานวิถีไทยเพื่อความยั่งยืนสืบไป